สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอมากเลยกับเจ้า Orient รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อรหัสว่า RA-AR ศูนย์ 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 สอง B นะครับ ซึ่งจัดว่าอยู่ในพิกัดเป็นนาฬิกาเดรส แล้วก็เป็นในสไตล์เดรสนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยสเปคคร่าวๆของเขาเนี่ยผมจะขึ้นให้ตามนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเรือนอยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ สี่สิบเอ็ด โดยประมาณนะครับ แล้วก็หูสายถึงหูสายหรือว่า lug to lug เนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ซึ่งไม่เกิน ห้าสิบ เพื่อนๆลองสังเกตได้เลยนะ ถ้าตัวเรือนอยู่ประมาณ สี่สิบ แล้วหูสายถึงหูสายไม่เกิน ห้าสิบ เพื่อนๆจะได้นาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะดูหล่อนะครับ แล้วก็ดูถูกใจมาก อันนี้คือผมดูหลายๆ ครั้งละ แล้วก็ดูจากนาฬิกาหลายๆรุ่น ผมบอกเลยว่านาฬิกาเรือนนี้มีเสน่ห์มาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าหน้าปัดหน้าตาที่ทำออกมาเป็นการโชว์เครื่องแบบ Open Heart นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งขีดต่างๆ ตำแหน่งชั่วโมงต่างๆเนี่ยทำออกมาเป็นการเล่นแสงโดยเฉพาะของตัวเรือนของเขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งต่างๆเนี่ย แล้วก็ การเล่นขีดต่างๆ รวมถึงเจ้าตัวตำแหน่งที่มันจะเป็นตำแหน่งรุมเล็กๆ อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูในตอนกลางคืน ซึ่งจัดว่าเป็นนาฬิกาเดรสที่มองในกลางคืนค่อนข้างชัดด้วยนะครับ ตัวนี้จะคอนเซปต์มาในรูปแบบ สอง เข็มครึ่งนะครับ เดินเครื่องด้วยเครื่อง เอฟ หก เอส สองสอง นะครับ การสำรองพลังงานของเขาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เป็นเครื่องที่สามารถให้แข็มวินาทีได้นะครับ โดยการดึงเม็ดอย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่ล็อกเดียว มันก็จะเป็นการหยุดการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเรามองดูเนี่ยในตำแหน่งของเข็มวินาทีที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็จะหยุดการทำงานนะครับ ส่วนตัวจักรกรอกมันก็จะหยุดนิ่งนะครับ ส่วนถ้าเรากดเข้าไปเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะวิ่ง อันนี้คือเสน่ห์ของพวกที่เปิดกลไกเราสามารถเห็นการทำงานของเขาได้อย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ การขึ้นนานผ่านเมตรทำได้เลยนะครับ หมุนได้เลย ตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร หูสายมาจะใช้เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งสมส่วนกับเจ้าตัวเรือนที่มาประมาณ สี่สิบเอ็ด เป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่มันโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับ นอกจากหน้าตาที่มันดูสวยแล้วก็ดูเล่นแสงแบบนี้แล้วเนี่ย ในตำแหน่งของตัวหน้าปัดเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆเป็นร่องลงมานะครับ ทำออกมาเป็นร่องนะครับ มันก็จะทำให้การที่เรามองดูหน้าปัดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเล่นแสงแล้วก็มีมิติค่อนข้างเยอะนะครับ คือจัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่หล่อมาก และที่เราเห็นหน้าตาของเขาเนี่ยชัดแบบเนี้ย เนื่องจากเขาตัวเนี้ยทำออกมาเป็นกระจก sapphire เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเรือน ตัวหน้าตา ตัวสายที่ทำออกมาเป็นลักษณะแบบสายสเตนเลสแบบตันแบบเนี้ย แล้วก็ให้ให้ความที่มันดูหล่อแบบเนี้ย ราคาของเขาเนี่ยมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง อันนี้ย้ำเลยนะ เป็นราคาป้ายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสอบถามราคาส่วนลดมากับทางร้านเนี่ย เพื่อนๆจะรู้เลยว่า นาฬิกาเรือนเนี้ย โอ้ผมบอกเลยว่าน่าเล่นมาก แล้วก็ใครที่กำลังตามหานาฬิกาใส่ทำงาน หรือว่าใส่จนถึงออกงานเนี่ย ออกแนว luxury นิดๆอย่างเงี้ย เรือนเนี้ยคือตอบโจทย์แน่ เพื่อนๆทักแน่นอนว่าเฮ้ยใส่นาฬิกาแบบไหนยี่ห้ออะไรแน่นอนนะครับ ซึ่งมันเล่นแสงสุดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวเรือนกันบ้างในสิ่งที่มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเรือนนี้นะ ตัวนี้นะครับตัวเรือนเนี่ยถ้าเรามองดูด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นการเล่นเงาทั้งหมดเลยนะครับเราจะไม่เห็นในส่วนของที่เป็นความด้านของตัวเรือนเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้การออกแบบของเขาเนี่ยมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น เงาในลักษณะของตัวหูสายนะครับ รวมถึงตัวขอบของหูสาย รวมถึงขอบของตัวกระจก รวมถึงเม็ดเนี่ยมันทำออกมาเป็นลักษณะปัดเงาทั้งหมดนะครับ สายลักษณะสแตนเลสที่ออกมาในลักษณะแบบตันนะครับ การตัดสายอะไรต่างๆ ก็ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็รวมถึงมิติต่างๆ รวมถึงตัวเม็ดต่างๆเนี่ยคือมันสมส่วนมากๆ แล้วก็ดูไม่หนาเลย ผมถึงบอกในนาฬิกาเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่อยู่ในอุดมคติของแบบใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครได้เห็นตัวจริงนะ หรือว่าชอบนาฬิกาแนวแนวนี้อยู่เพื่อนๆต้องชอบมากแน่นอน นะครับ ตัวนี้นะครับฝาหลังของเขาเนี่ยจะเปลือยฝาหลังมานะครับ ตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ ฝาหลังของเขาก็จะโชว์กลไกการทำงาน นะครับ ถือว่าจัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่สวยมากๆเรือนหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้คือจะเปิดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็น sapphire ตัวข้างหลังจะเป็นเป็นกระจกธรรมดานะครับ จะไม่เป็นกระจก sapphire นะครับ ความหล่อของเขาก็คือขั้นเทพนะครับ ส่วนในตอนกลางคืนเนี่ย ผมคิดว่านาฬิกาเรือนเนี้ยน่าจะเป็นนาฬิกาเรือนนาฬิกาเดรสที่มองกลางคืนได้ค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในจุดเล็กๆเนี่ยมันก็ยังเห็นชัดนะครับ ไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับ คือชัดมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ในตอนกลางคืนของเขานะครับ พอมาอยู่ บนข้อแขนนะครับของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม นิ้วเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ย ตัวนี้ผมตัดสายออกมาแล้วนะครับ ผมจะตัดออกมาประมาณสี่ข้อ เวลาผมใส่เนี่ยมันก็จะใส่แบบพอดีนะครับ การปิดสายค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะมันเป็นบานพับแบบแบบกดนะครับ แล้วเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยบนข้อมือของผมอยู่ หกจุดสาม นิ้วเนี่ย มันทำให้นาฬิกาของเรือนนี้ดูค่อนข้างที่จะพอดีมาก ใครที่ข้อแขนเล็กต่ำกว่าผมเนี่ยเรือนนี้ก็ยังใส่สวยนะครับ เพราะว่าตัวเรือนกับหูลักเนี่ยมันไม่ใหญ่จนเกินไปไม่ไม่ออกแนวล้นๆนะ มันเลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้โคตรมีเสน่ห์เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะทำออกมาอยู่ทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมาก็จะเป็นเรือนนี้ก็คือเรือนหน้าดำนะครับ แล้วก็จะมีเรือนหน้าน้ำเงินนะครับ หน้าน้ำเงินนี้จะ feeling ค่อนข้างที่ออกแบบน้ำเงินแบบออกดำๆเลยก็ว่าได้ ถ้าเราเอามาเทียบกันเนี่ยคือบางทีก็จะแยกไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ คนขายก็คือต้องดูดีๆเลยว่าเอ้ยมันหน้าน้ำเงินหรือว่ามันหน้าดำคือมันออกมาเป็นโทนเดียวกันเลย แต่หน้าน้ำเงินเนี่ยจะออกแบบสีกลมๆดำๆหน่อยนะครับ โดยความแตกต่างแล้วก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ และอีกเรือนนึงนะครับที่ผมอยากแนะนำก็จะเป็นตัวหน้าขาวมาพร้อมกับตัวสายหนังนะครับ ตัวหน้าขาวสายหนังนี้ก็จะราคาต่ำกว่าเจ้าเรือนสายสเตนเลสลงไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ต้องการหน้าแบบใสๆ clean ๆดูแบบตัดแสงดีโคตรๆนะครับ โอ้โห ก็ต้องเป็นหน้าขาวเลยนะครับ ตัวนี้คือแบบใสมาก ใสแบบใสสุดๆ แบบไม่เห็นไม่เห็นแบบอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของหน้าดำเนี่ย เวลามันมีอะไรที่มันตกอยู่บนหน้าปัดเนี่ย เราจะเห็นฝุ่นเห็นอะไรเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แต่ก็ บอกแบบนี้ไม่ได้ว่าคือหน้าดำเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาลุคที่แบบดูสวยสุดละนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับความที่เราต้องหมั่นหมั่นเช็ดนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของหน้าสีดำนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเจ้าเรือนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนาฬิกาแนว สอง เข็มครึ่งนะครับ ออกแนวแบบ contemp นิดๆ แล้วก็แฝงไปด้วยความมีเสน่ห์การเปิดหน้า แถมเป็นกระจก sapphire ด้วยเนี่ย ผมว่าเรือนนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ มากๆเลยนะ ยังไงก็ฝากเจ้าเรือนนี้ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูเจ้าเรือนนี้เปลี่ยนสายเป็นสายหนังนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็เอามาเปลี่ยนเป็นสายหนังแบบคล้ายๆว่าออกเป็นแนวหนังแบบออกด้านนิดนึงนะ เป็นหนังแบบออกหนังกลับ แล้วก็เป็นออกสไตล์วินเทจนิดๆนะครับ เป็นเดินด้ายสีขาวมา มันก็จะทำให้เจ้าตัวหน้าปัดกับตัวสายเนี่ยค่อนข้างที่จะกลมกลืนกันค่อนข้างดี เพราะว่าตัวเข็มที่เราเห็นเนี่ยมันจะออกเป็นสีขาวใช่ไหม พอมาทำในลวดลายของหนังที่มันขลิบขาวแบบนี้มันก็ให้ลุคหน้าดำแบบสายหนังสีดำดูดูแบบดูสวยมากนะครับ ดูสวยมากจริงๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบสายหนังแล้วอยากเอามาเปลี่ยนสาย ผมว่าเรือนอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมฝากเจ้าเรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อก็เพื่อนๆก็สามารถเพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปได้เลย หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เรือนพวกนี้ผมบอกเลยว่าในท้องตลาดตอนนี้หาหาได้ยากแล้วก็มีน้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจเรือนแบบนี้ก็รีบตัดสินใจแล้วก็รีบทักมาเลยนะครับ ซึ่งเรือนนี้ผมจะลดราคาได้เยอะเป็นพิเศษด้วยนะครับ วันนี้ผมที่ผมหยิบมารีวิวก็ในส่วนหนึ่งก็ในส่วนของราคาด้วยนะครับ และในส่วนหนึ่งคือในส่วนของความหล่อด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบอะไรประมาณนี้กันเนาะ ยังไงฝากติดตามฝากกดคลิปด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel วิมลท่าแพก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ